โอ้ยเดี๋ยวลงไปล้างแรกคือตีมือเป็น ปลาไปเลยเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็ตองแล้วครับพี่น้องเลี้ยวไปหลังนั้นเห็นติงมือปลาไปเลยเนาะเพิ่นโอ้ปลาค่อยดีพี่น้องนะ โอ้สองหลังถือคือเดี๋ยวสามหลังเลยครับนี่ พูดอะทางคุณก็ได้เปาเปาเปา เพิบ ได้แล้วได้ครับนี่เฮาก็ตองแล้ว โอ้ เหลียวเบิ่งยังเกาะมินๆเลยโอ้ได้ละบาทนี่ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังว่าจะออกไปยามเบ็ดครับ
อิหยังหั่น
เสือไว้ลำพะยังพอได้มั้ยฮะอะไร
หอยอ่างต่าง
อะไรก็
อิหยังหอยอ่างต่าง
โอ้ มองแล้วเมื่อเริ่มว่างๆอย่างละพดครับพี่น้อง เมื่อวานโอ้อันหญ้านี่มีเท่าเลยที่ครับน้ำมาจับมักทางในนี่ไม่ธรรมดาเด้อคนไปก็มีได้
เอาลงไปห้อยไว้หม้องอื่นเด้อเฒ่า
มีแต่แก่นน้ำทั้งหมดครับพื้นนี้แห่งคัก
พู้นเอาไปห้อยไว้พู้นถ้าสอนอยู่พู้น
คุณละกลับมาทยามเบ็ดอย่างไรง่ายมองมาเหอะไว้นี่ซะก่อน
จ้าวเด้อ
ไปยามเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้อง
มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดหมูเด้อ
พุ่นละลำพะยังครับมื้อนี้เสือเบ็ดเหยื่อหวกครับ จัก
เฮ็ดหมูเด้อมื้อนี้
ละถือคือมีถือดอกจังละฟ้ามาเอ็ดเนื้อหมู
ไปมันหมานถือบ่ถือก็
มาบัดกล้องมาเสือ ตอนนี้ก็มาฮอดทุ่งนาแล้วได้ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆจังหน่อยครับ ตอนนี้ก็อยู่เลาะเฮือนาพอน้อยนี่แหละครับ ฝนตกเมื่อวาน แห้งอยู่แต่ข้าวเดียวครับแต่ว่าลมหลายกว่า ถึงฟ้ากับปานนั้นครับ ฟ้าแปรตามโอ้เป็นตายานเมื่อวานเสือเบ็ดอยู่ลำพะยังนี่แหละครับ แต่ก็เราพยายามมาแต่พุ่นละครับก่อน เริ่มต้นมาแต่พุ่นละครับ ซึ่งต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง อันนี้เขาเฮ้อเขา ที่มันหล่นจะลดเกลียวโอ้งาม น้ำท่ากะ อ่างจักเล็กจักน้อยเขาก็เคี้ยวดีถ้าได้พี่น้อง คันว่าพื้นลกหญ้าโคเลยก็จบเลยเด้นี่ แต่หน้าพี่น้องทางอำเภอใหม่พุ่นละครับ เอาถ้าไปลุ้นปลาเบ็ดนำกันเด้อครับลำพะยังพุ่นละครับพี่น้อง มาฮอดลำพะยังอะไรครับพี่น้อง แถวนี้เป็นน้ำยางหลงครับ ทางขึ้นทางลงก็จะหกจังหน่อยครับ น้ำยางหลงโค้งเข้ามา หาปลามัน ยังตกค้างสันเนาะครับ แต่ว่ามันก็แห้งไปเถื่อนึงเลยเด้โอ้ยเดี๋ยวลงไปล้างแรกคือจริงมือๆอยู่ ปลาไปเลยเนาะพี่น้อง เห็นแต่ติงวืบๆอยู่นี่ครับ โอ้ โหบ่ คอปลาค่อครับพี่น้อง นี่เฮากระตองแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้ล้างแรกเอาเลยวะ ล้างนี่กระทือคือเดี๋ยวตัวนี้ไหมปลาไปเลยวะ ถ้าตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวไป ปลาเสริมบ่ โอ้ปลากดน้อยพี่น้อง นี่ครับดองแดงดองแดงเนี่ย แล้วถอดเงินซะก่อนละ ปลาก็เฮากระตองเรียบร้อยละ ถึงจับกระตองถึงจับกล้องครับพี่น้อง นี่หลังนี้ปลากดครับเนี่ย เดี๋ยวเราปลดเสื้อผงเสื้อคองก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี้ ตัวมีไงปลาเลือดครับพองามๆปลาข้อน้ำยังตัวขาว มีทันได้ไก่น้ำคักด้วยนี่ เดี๋ยวปลดเสื้อหมงก่อนเด้อครับบ้านนี้ ปลากดกับตัวงามได้หามีไงปลาเลือดครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดลำพะยังแล้วเด้ครับพี่น้อง บางยาย่างหลงครับวันนี้ย่างแท้ครับ สายกองมาห้องขันเบ็ด อยู่ ย่างหลงบางยาได้สองตัวครับปลาค่อกับปลากดตัวนึง แต่ว่าหลังนี่มีถือ แต่ว่าเลี้ยวไปหลังนั้นเห็นติงมือป่าไปเลยเนาะปะนะ ปลาค่อคือเก่าป่ะพี่น้อง เป็นมือจับกระตองกันนะครับ กล้องก็จะติงจังน้อยครับ เพราะออกมาคนเดียวครับ โอ้ปลาค่อดีพี่น้องนะ นี่ เอากระตองเรียบร้อย ปลาค่อน้อยครับ พองามๆนี่แหละครับพี่น้อง นะ ตัวงามดีแต่ว่าปลาค่อลำพะยัง ครับตัวขาวงามขนาดนี้ครับ ปลาค่อน้ำยังครับน้ำขุ่นครับช่วงนี้ น้ำถือน้ำฝนเมื่อวานนี่แหละ ฝนตกแห้งเติบแต่ว่าตกข่าวเดียวครับ บ้านนี้กระปดเสื้อหมงเสื้อคล้องก่อนเด้อครับ สองสามตัวนี้ครับ เห็นนิ่งๆว่ามันมีถือครับพี่น้องบัดมาคือบัด เห็นติงอยู่ได้บางอย่าง เข้าเบ็ดก็คือมีตึงเสด็จ ปลาไปเลย โอ้ปลาเสื่อมน้อย ครับตัวใสงามงามตัว มีไส้กระตองนะครับตัวน้อยๆนึง โอ้ยใส่ปานแก้วพี่น้องเลย ปลาเสริมนี่งามขนาด โอ้โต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 โอ้หน้ากองปืนแล้วเนาะ นี่แหละครับตัวปลาเสริม พดเสริมวงก่อนครับ หลังนี้ก็ว่ามันถืออยู่แล้วครับเห็นคันเบ็ดมันเปะน้ำครับนะ แต่เก้าคันเห็นคันเบ็ดเปะนะนี่ ว่ามันแม่นอยู่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าขึ้นนิ่งเท่าไหร่มาคือละ บ้าแม่นอยู่แล้วเว้ยสวานไว้ก่อนละ โอ้แม่นอยู่ครับ ตัวมีใหญ่ด้วยนี่ โอ้ปลากดปลากด โอ้ยุงก็หลาย เสียบลึกเลยเนี่ย ปลากดครับพี่น้องคนนะ เหลืองไม่หุ้ยอ่ะ เอาฟังก่อนบานนี่ หามองว่างดีๆก่อนเด้อครับ ว่าตัวงามดีแต่ว่าปรากฏ ยุง แจ้งแล้วก็ยังมาตอมเดียวอยู่ยุงก็ได้ นี่ก็อยู่เลาะคือหัวหน้าพ่อน้อยนี่แหละครับนี่ ที่ถมดินใหม่ๆแหละครับ ตรงที่มันหาดตอนนั้นแหละครับบัดนี้พอดีผู้รับเหมาเพิ่นถมโอ้ได้การครับพี่น้องอยู่เฮือในกระไค แต่ว่าเวลาน้ำมาได้หลายก็จักละอยู่ไม่อยู่ดอกทารุณครับพี่น้อง หลังนี้เบ็ดลาปางสร้างครับพี่น้อง ครับ เบ็ดลาเซ้ย ที่ได้กินแล้วค่ะรุ่นนี้ แต่ว่าหลังนี้เห็นจริงผมมอบคือแล้วมันป่าน้อยแล้วครับ มารุ่นหลังนี้ครับพี่น้อง ปลาเสริมน้อยบ่คือตีงคอย แม่นอีหลี ครับ <coughs> ปลาเสริมน้อยพองามๆสำคัญแล้วครับ มีไส้กระตองหรอกครับตัวน้อยๆนึง ปลาถือตัวใหญ่ปลาล่าเสยเนี่ยโอ้หลุดละโอ้ มีเป็นตะประมาทตัวนี่ ใครอยู่ยังหลุดถึงโคก หลุดเสยพี่น้องเลยปลาเสริมน้อย ล้างขี้ดินก่อน ครับ มีคิดว่ามันละหลุดตัวน้อยๆนึงสนอ ต้องเดี๋ยวไปทางหน้านิ่งๆครับ คือบ่เนาะสนอ เด้งเดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวเบ็ด ถ้ารุ่นต่อได้ครับพี่น้องแล้วก็ยังอยู่หนองสองห้องอีกประมาณสัก10 กว่าหลังอยู่แล้วครับหนองสองห้อง เสือมีมดน้ำยังก็เลยเอาไปพุ่นครับ บัดนี้มาหนองสองห้องได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยวลงไปเห็นแต่ตีงมืบมืบอยู่จักปลาไปเลยครับพุ่นดุยดุยอุปคอบ่ มีปลาคอกับปลาดุกแล้ววะ สองหลังถือคือเดี๋ยวสามหลังเลยครับนี่ พูดอะทางพุ่นก็ได้โอ้ ยามหลังนี่ก่อนครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาข้อหลังนี่ โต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  อย่าดิ้นแห้งได้เบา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  ปึ๊บ ได้แล้วได้ครับนี่เฮากระตองแล้ว ถอดเงินก่อน หลังพุ่นกระถือคือเดี๋ยวได้ครับจุดนี้ถือสี่หลังครับพุ่นนะ เลยเห็นมังฟองขาวๆพุ่นนะตีมืบๆอยู่ ตัวนี้เห็นไว้ก่อนได้อพี่น้อง คอครับ ไว้นี่ก่อนครับ หลังนี้ครับบานี้ปลาเปลือน้อย แต่เลี้ยวลงไปคล้ายๆปลาเสริมครับ หลังนั้นน่าจะเป็นปลาคอหลังนะ เอาปลาเสริมนี่แหละครับก่อน ดุยดุยดุยนี่ โอ้ตัวงามเลยครับตัวนี้ โอ้ เหลียวเบิ่งยังเกาะมินมินเลยโอ้ได้ระบาดนี่ เอากระตองเรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ เอามันมาเสียบจุ่มเดียวไว้นี่แหละครับ ตัวที่สองแล้ว โอ้เข้าเอ็นได้การเลยจัง เข้าจัง แต่ก็เหนียวดี แต่ว่าก็เคยหาดอยู่ลำพะยังเท่านึงน่าจะเป็นปลาใหญ่เหนือกว่าสายเอ็นนี้ เอาหลังนี้ก่อนนะครับ ถืออยู่จุ่มๆเดียวเลยครับนี่ จุดนี้เสือห้าหลังติดสี่ นี่น่าจะมีเป็นปลาใหญ่แล้วปลาข้อน้อยแล้วนะเดี๋ยวเห็นหูมันเนี่ย เลยก็ซ้อนไว้ก่อนละ ใครกลัวมันผาดปลาข้อน้อยอีหลีครับ ถูดเขือผักบุ้งก่อนเด้อพี่น้อง เกี่ยวเขือผักบุ้งอย่างคักเลย ฮะ บาดนี้ได้แล้วพี่น้อง ไปถึงโคกน้ำเดียวไปแล้วครับ ไปไกลๆน้ำก่อน ปลาขอน้อยครับสัมปูมือนี่แหละใหญ่กว่าปูมือหน่อยนึง เสียบไว้นี่แหละครับ หลังนี้ห้องผักบุ้ง แต่ว่าหลังนั้นมีงูว่าปลาไปเลยครับพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อครับ แต่ว่าหลังนี่มีถือครับนี่แปะหลังที่มันถือแล้วครับก่อน น่าจะเป็นปลาเสริมบ่อน โอ้ปลาเสริมอีหลีครับพี่น้อง ปลาเสริมตัวงามได้ครับดุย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 นี่ โอ้ย ฮึบนี่ เอากระตองแล้วบาน จุดนี้4ตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ปลดมองเดียวพอแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง จุดนี้5หลังติด4ครับ จุดแรก อยู่แจหนองสองห้องครับ ปลาข้อปลาเสื่อม ปลาข้อกับ2เสื่อมกับ2ครับพี่น้อง ตัวนั้นสีใหญ่ๆจักหน่อยครับ ตอนนี้เราเอาข้าวหมงกันเด้อครับข้าวหมงข้าวคล้องก่อนครับพี่น้อง หลังนี่ยังบ่เนาะพี่น้อง คือมีคือแทะเหลียวลงไป มาเกี่ยวง่าไม้ตกหยอกอยู่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง อุ๊บ ลูดแล้วพี่น้อง ดึงมาเลยละ ลงไปกับน้ำมันหกจังหน่อยครับมันละลูด ถือแล้วมันไปเกี่ยวไม้ เกี่ยวปัดเกี่ยวน้ำไม่อย่าลาบซ้ำ ลูดครับ ทารุ่นหลังหน้าครับพี่น้อง แถวจุดหน้าท่อครับบานนี้ เลี้ยวมาแต่ไกลเห็นน้ำติ่งวาบวาบมันป่าบอนให้มันป่าถือเบ็ดสิเนี่ย โอ้ป่าบอนน้ำป่าถือเบ็ดน้ำนี่ปลาคอน้อยพี่น้องเห็นดิ เลาะมองหน้าท่อผัดบอนแห้งบุยเลย เห็นน้ำเพิงเพิงว่าป่าถือเบ็ดแล้วพ่อสนอเสือไว้หลังนึง นะปลาคอน้อยครับ ตัวใหญ่ๆคือมีมากินเนาะ ปลาคอน้อยพองามๆนี่นะครับพี่น้อง โอ้หลังสุดท้ายพุ่นเอาแล้วขาวมามาบอยู่พุ่นพี่น้อง แต่ว่ายังอีก 3-4 หลังอยู่ในป่าน้อยนี่ก็มีได้ครับนี่ ป่าน้อยตรงข้ามนี่รอบก่อนได้ปลาดุกตายตัวนึง เดี๋ยวเราไปเอาหลังที่มันถือแล้วครับก่อน ขี่หลังควายกินยาคาอ่อน นี่ครับอยู่เซิงนี่แหละ เหลียวมาข้างขาวมามาบอยู่นี่ โอ้เข้าเบ็ดจังขึ้นสูง เดี๋ยวค่อยลงแล้วครับมันสั่น เลยก็สวานไว้ก่อนแล้วเว้ย นี่ โอ้โห ตัวงามได้ครับพี่น้องตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ว่างามโอนครับปลาโอนปุ่นนะ เต็มตุ้ย นี่หลังนั้นก็ถืออยู่นี่ มีได้เบิ่งคักต่อนะหลังที่สองปุ่นครับ เดี๋ยวห้ามไปเอาหลังนั้นก่อนครับพี่น้อง ได้ลงมาแล้วก็ละทอดไปหมดแล้ววะ จุดนี้เลยอยู่3หลัง ตายแล้วบ่แต่คือมีดีนวะ ลักษณะยันไม่ตายอยู่ครับ มีติงมีหนิงไปเลย โอ้ตายใหม่ๆนะครับมันตายก็ได้ ตายแล้วพี่น้อง นะครับ เมื่อยดิน ปลาค่อน้อยพองามๆนี่แหละครับ เป็นปลดก่อนเด้อครับพี่น้องบาทนี่ นี่แหละครับจุดนี้ได้ปลาค่อ3ตัวครับเนี่ย มีตัวนี้ไข่ในจักหน่อยครับนี่ ปลาอ้วนงามดีขนาดครับปลามีค่อยอึดแนวกินครับ เหลือล้างสุดท้ายครับพี่น้องเสือไว้เลาะป่า น้ำไม่ยะลาบมองเคยมาเก็บแมงแคงน้อยแหละครับ แต่ว่าปีนี้มีได้ แมงแคงจะมันไปทางเรือสูญพันธุ์ละบ่สนะ แต่ว่าเห็นคันเบ็ดกองของน้องจักละยังมียังครับ แต่ว่าโหคันเบ็ดมันยังเป๊ะๆอยู่ได้พี่น้อง โอ้ยังอยู่ได้ละติ้งมืบๆอยู่ปลาไปเลยวะ สวานไปก่อนละพี่น้อง มุบๆจะคือปลาดุก โอ้ปลาคอปลาคอเห็นแล้วพี่น้องนะ ปลาคอน้อยพองามๆนี่แหละครับ เอากระตองเรียบร้อยแล้ว ดีดลงไปขันได้เอาละ ปลาข้าวตัวละ2 โลกว่าก็ยังเอาอยู่จกกระตอง มือนั้นลืมกระตองปล่อยไปเซ้ยครับ ปลาคอน้อยงามงามครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วได้พี่น้องบ้านนี้
หมานบ่ครับพ่อครับ
ได้อยู่ได้ลูก ประมาณจะกิโลกว่าๆอยู่แล้ว
โอ้ได้การนะครับ
เดี๋ยวเรามาเทพี่น้องเบิ่งที่ละเนาะ ไข่กว่า เมื่อก่อนอยู่
ป๊าดโถ
มันได้ปลากดปลาเสือมนำเนี่ย
อือโถ ปลาสดน้ำหอมตัวนี้ครับ
เหยื่อหวกเด้อพี่น้องเหยื่อหวก
อยู่หนองกดกวางบ่ครับพ่อนี่
อยู่อันนั้นลำยัง
ลำยัง ปลาคอ
อยู่ลำพะยังกับหนองสองห้องตะลุ
ลำยัง ครับ
ปลากดได้2ตัว แต่ว่าปลาเสริมได้2 3 4ได้พี่น้อง
ในการ มัน
โอ้พี่เด้เนาะตัวหนึ่งพ่อเราไปสิเด้อว่าว้าย
โอ้โหลดแล้ว
ไปแล้ว ครับไปเซอร์เวสเช้านี้กับหมานอยู่เลยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดเช้านี้ครับหมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ